เสียงจ๊อกแจ๊กของจิ้งหรีดในพุ่มไม้ ดังคลอเบาๆไปกับเสียงน้ำกระทบตลิ่ง เอกนั่งอยู่ตรงระเบียงบ้านไม้สองชั้นหลังเก่า ดวงไฟสลัวๆจากหลอดไฟหัวเสากระทบกับผิวน้ำ เป็นแสงสั่นไหวคล้ายสิ่งมีชีวิตหายใจช้าๆ เขาเพิ่งกลับมาอยู่ที่นี่ได้เพียงสองสัปดาห์ หลังตัดสินใจลาออกจากงานบริษัทที่กรุงเทพ เมืองมันทำให้เราหายใจไม่ออก เขาพึมพำกับตัวเองในคืนนั้น ราวกับจะย้ำกับจิตใจว่าเขาไม่ได้หนีมา เขาแค่พัก พักจากเสียงโทรศัพท์ พักจากแผนงานที่เปลี่ยนทุกห้านาที พักจากผู้คนที่พูดแต่ไม่เคยฟัง แม่ของเขา หญิงชราวัยใกล้เจ็ดสิบ ยังคงใจดีเหมือนเดิม แม้จะเริ่มหลงหลงลืมลืมบ้าง แม่ใช้เวลาส่วนใหญ่ดูโทรทัศน์ พูดคุยกับหมาแมวจรที่แวะเวียนมาหน้าบ้าน แต่แทบไม่ได้ใส่ใจเสียงหรือเหตุการณ์รอบตัวมากนัก บางครั้งแม่จะยิ้มหรือพยักหน้าให้ใครบางคนในอากาศ เอกไม่ได้ใส่ใจนัก คิดว่าแม่คงคุยกับตัวเองตามประสาคนแก่ บ้านหลังนี้มีศาลาไม้เก่าๆตั้งอยู่ริมน้ำ มีบันไดไม้ลงสู่แม่น้ำ บางช่วงน้ำขึ้นจนแฉะถึงพื้นศาลา เอกเคยนั่งตกปลาที่นี่กับพ่อเมื่อตอนยังเด็ก เสียงน้ำ เสียงนก เสียงลมหวิวใต้พื้นไม้ยังคงคุ้นหู ในคืนที่อากาศอบอ้าวเป็นพิเศษ เอกนอนไม่หลับ เขาลุกมาเปิดหน้าต่างรับลมจากแม่น้ำ เวลาประมาณตีสาม เสียงบางอย่างดังขึ้นเบาๆ กึก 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 จากทางศาลา เสียงเหมือนไม้เก่าถูกกดน้ำหนักหรือของแข็งกระทบพื้น เอกเงี่ยหูฟังอีกครั้ง เสียงนั้นเงียบไป แล้วกลับมาดังใหม่ในอีกไม่กี่วินาทีต่อมา เขาขมวดคิ้ว เสียงนั้นมีจังหวะ มีน้ำหนักและฟังดูเหมือนเจตนาเกินกว่าที่จะเป็นเสียงธรรมชาติ เขานิ่งฟังอยู่พักใหญ่ ก่อนจะบอกกับตัวเองว่า อาจเป็นเสียงไม้ลั่นหรือสัตว์อะไรบางอย่าง เช่นตัวเงินตัวทอง หรือแมว เขาตัดสินใจเดินลงไปดูที่ศาลา โดยถือไฟฉายติดมือไปด้วย ไฟฉายสาดแสงสีขาวขุ่นทะลุความมืดของพุ่มไม้ ทางเดินคดเคี้ยวลงสู่ศาลาเต็มไปด้วยใบไม้แห้ง และเสียงแมลงกลางคืน เมื่อเอกมาถึงศาลา เขาก็พบว่ามันว่างเปล่า ไม่มีใคร ไม่มีสัตว์ ไม่มีอะไรเลยนอกจากความเงียบและกลิ่นไม้ชื้น เขาเดินไปตามพื้นไม้เก่า เหยียบย่ำไปทีละขั้น เสียงเอียดอาตอบรับใต้ฝ่าเท้า เขามองซ้ายขวา ลองส่องไฟไปตามมุมเสา เงาไม้โยกไหวตามแสงไฟ แต่ไม่มีสิ่งผิดปกติ เขายืนฟังอยู่พักใหญ่ เสียงกึกๆนั้นกลับหายไป เหลือเพียงความเงียบงัน แต่เมื่อเขากลับขึ้นบ้านและเขานอน เสียงเดิมก็กลับมาอีกครั้ง เบาๆเหมือนเดิมจากทิศทางเดิม คืนถัดมา เสียงนั้นกลับมาในเวลาเดิม ตอนตีสาม และคืนต่อต่อมา เช่นกัน มันค่อยๆกัดกินความสงบ ที่เขาคิดว่าจะได้จากการกลับมาอยู่บ้าน ในเช้าวันหนึ่ง เขาลองถามแม่ว่าเคยได้ยินเสียงอะไรจากศาลาไหม แม่หัวเราะเบาๆ แล้วส่ายหน้า เสียงน้ำ เสียงไม้ไงลูก เสียงพวกนี้มันอยู่กับบ้านเรามานานแล้วนะ อย่าไปกลัวเสียงพวกนั้นเลย มันก็แค่ธรรมชาติ เอกไม่ได้ตอบ เขายิ้มให้แม่ แต่ในใจกลับรู้สึกว่าธรรมชาตินั้นคงไม่เคยมีจังหวะตรงเวลาขนาดนี้ มันทำให้เขาเริ่มสงสัยว่าศาลานั้นเงียบเกินไปสำหรับสถานที่ที่ควรจะเต็มไปด้วยเสียงธรรมชาติ หรือว่ามันกำลังซ่อนอะไรไว้ เสียงกึกๆที่ศาลาไม่เคยหยุด แม้เอกจะพยายามเพิกเฉยไม่ใส่ใจ แต่มันกลับยิ่งชัดเจน และตรงเวลาราวกับนาฬิกาปลุกล่องหน ทุกตีสามเสียงนั้นจะดังขึ้นอย่างมั่นคง สามครั้งเสมอ กึก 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 คืนหนึ่ง เขาตื่นขึ้นมากลางดึก โดยไม่ได้ยินเสียงอะไรนอกจากความเงียบ แต่ทันใดนั้นเขากลับเห็นแสงสลัวลอดหน้าต่างเข้ามา สะท้อนกับผิวน้ำ ราวกับมีใครเดินอยู่ริมศาลา เขาเดินไปยังหน้าต่าง หัวใจเต้นเร็วขึ้นโดยไม่ทราบสาเหตุ จังหวะก้าวที่ย่างใกล้หน้าต่างเหมือนถูกถ่วงด้วยแรงอะไรบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ ในมุมสายตาอันแคบจากหน้าต่าง เขาเห็นเงาคล้ายคน ยืนอยู่ปลายศาลา มือลูบข้างลำตัว ศีรษะเอียงเล็กน้อย เหมือนกำลังมองบ้าน เอกรีบคว้าไฟฉาย และก้าวออกจากบ้านโดยลืมคิดถึงความกลัว แสงไฟวูบไหวตามแรงมือที่สั่น เมื่อไปถึงศาลาเงานั้นหายไป เหลือเพียงความเย็นเยียบและเสียงน้ำกระทบไม้เบาๆ เขาส่องไฟไปทั่วศาลาอีกครั้ง พยายามมองตามร่องไม้ เงาเสาศาลา และแม้แต่ข้างใต้พื้น แต่ไม่พบสิ่งผิดปกติ คืนนั้นเขาฝัน ฝันเหมือนจริงเสียจนตื่นขึ้นมา เหงื่อท่วมทั้งตัว ในฝันเขายืนอยู่ที่ศาลา เวลาคล้ายๆกับที่ได้ยินเสียงประหลาด ด้านหน้ามีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งหันหลังให้ ใส่เสื้อสีคล้ำ ผมยาวคลุมบ่า เธอกำลังพูดบางอย่าง พูดซ้ำๆ แต่เขาไม่ได้ยินชัด ราวกับเสียงเธอถูกกลืนลงน้ำ ช่วย ช่วย เธอพูดซ้ำเบาๆขณะยังไม่หันมา เอกก้าวเข้าไปใกล้เธออย่างช้าๆ แต่ยิ่งเขาเข้าใกล้ เสียงน้ำใต้ศาลากลับดังขึ้นอย่างไม่สมเหตุผล เหมือนบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ข้างล่าง เมื่อเขายื่นมือออกไป จะจับไหล่หญิงสาวนั้น เธอกลับหายวับไปกับตา ทิ้งไว้เพียงกลิ่นเหม็นอับรุนแรงจนเขาสะดุ้งตื่น เขามองนาฬิกาเป็นเวลาตีสามสิบห้า หลังจากคืนนั้น กลิ่นบางอย่างเริ่มลอยเข้ามาทุกค่ำคืน กลิ่นเหม็นอับผสมกลิ่นเน่าอ่อนๆ ราวกับของเสียที่หมักหมมอยู่ใต้น้ำในที่ปิดตาย มันลอยมาตามลมจากริมน้ำ และแรงที่สุดในช่วงเวลาประมาณตีสาม เขาลองเดินออกไปดมที่ระเบียง แล้วเงี่ยหูฟัง ทุกครั้งที่กลิ่นนั้นมา เสียงกึกๆที่ศาลาจะดังตามมาเสมอ เอกเริ่มจดเวลาที่กลิ่นและเสียงเกิดขึ้น เขาจดลงสมุดบันทึกทุกคืน และพบว่ามันเกิดขึ้นตรงเวลาเกินไปที่จะเป็นธรรมชาติ วันหนึ่ง ระหว่างที่เขาไปซื้อของที่ร้านใกล้บ้าน เขาลองเลียบเคียงถามป้าเจ้าของร้าน แถวนี้เคยมีใครตายริมน้ำไหมครับ ป้าร้านขายของชำหยุดคิดเล็กน้อยก่อนส่ายหน้า ไม่เคยได้ยินนะ แต่มีชาวบ้านที่ออกไปหาปลาบอกว่าเห็นอะไรแปลกๆอยู่แถวศาลาริมน้ำบ้านเอง เห็นอะไรเหรอครับ ก็เห็นคนยืนบ้าง นั่งบ้าง หายไปบ้าง เสียงฝีเท้าตอนดึกๆบ้าง แต่ไม่มีใครกล้าไปดูจริงจังหรอก เอกกลับมาบ้านพร้อมความรู้สึกหนักอึ้งในใจ เขาลองถามแม่อีกครั้ง แม่เคยฝันแปลกๆไหม แบบมีคนมาเรียกอะไรแบบนี้ แม่ส่ายหน้าหัวเราะเบาๆ แม่ฝันถึงพ่อของลูกมากกว่า ไม่ก็หมาแมวอะไรพวกนั้น เอกพยักหน้าเงียบๆในใจกลับไม่สงบลงเลย เขาเริ่มสงสัยว่าเสียงกึกๆนั้น ไม่ใช่เสียงจากไม้หรือสัตว์ ไม่ใช่แค่กลิ่นจากธรรมชาติ แต่เป็นสัญญาณจากใครบางคน ใครบางคนที่ยังไม่ไปไหน เช้าวันหนึ่ง ท้องฟ้าหม่นจัดเหมือนฝนกำลังตั้งเค้า เอกยืนอยู่ตรงริมระเบียง มองศาลาไม้เก่าที่ริมน้ำ เขาไม่ได้นอนเลยเมื่อคืน ความฝันที่ซ้ำซาก เสียงกึกๆ กลิ่นเน่าจางๆ ทุกอย่างเหมือนพยายามบอกอะไรบางอย่างให้เขารู้ เขาตัดสินใจเดินไปที่ศาลาอีกครั้ง คราวนี้ในตอนเช้า แสงแดดอ่อนที่ลอดผ่านเมฆทำให้มองเห็นใต้ศาลาได้ชัดเจนขึ้นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา พื้นไม้ยังคงชื้น แม้ฝนไม่ได้ตกมาแล้วสองวัน ใบไม้เปียกๆติดอยู่ตามเสา และมุมศาลามีใยแมงมุมจับแน่น เห็นได้ชัดว่าไม่มีใครมาใช้ศาลานี้มานาน แต่สิ่งที่สะดุดตาเขาที่สุด คือถังสีฟ้าใบหนึ่ง ที่ลอยอยู่ตรงมุมเสาศาลาข้างขวา ถังนั้นจมอยู่ครึ่งหนึ่งในผักตบ และมีบางอย่างในนั้น ทำให้น้ำรอบๆขุ่นและส่งกลิ่นเหม็นแรงจน หน้าคลื่นไส้ เอกถอยหลังไปหนึ่งก้าว สัมผัสแรกที่พุ่งเข้ามาในจิตใจคือ นี่มันไม่ปกติ เขายืนนิ่งอยู่นาน หัวใจเต้นแรง ลมหายใจขาดห้วง มองถังใบนั้นราวกับมันจะขยับได้เอง ความรู้สึกอึดอัดที่ถูกกดทับมาหลายวัน ค่อยๆระเบิดออกมาในรูปของความกลัวและความสงสัย เขาหยิบไม้ไผ่เก่าๆที่วางอยู่แถวศาลาขึ้นมาลองเขี่ยๆข้างถังเบาๆ เพื่อดูว่ามีอะไรในนั้น มือที่จับไม้สั่นนิดๆ แต่ยังไม่ทันได้เขี่ยลึกลงไป กลิ่นที่ลอยออกมากลับแรงขึ้น จนเขาต้องเบือนหน้าและก้าวถอยออกมาทันที เขากลับเข้าบ้านโทรหาเพื่อนเก่าสมัยมัธยม ที่ปัจจุบันเป็นตำรวจอยู่โรงพักท้องถิ่น เขาไม่ได้พูดมาก แค่เล่าว่าพบสิ่งผิดปกติใกล้ศาลาและขอกำลังมาตรวจสอบ ไม่ถึงชั่วโมง ตำรวจสองนายก็มาถึง พวกเขาสวมถุงมือและหน้ากากกันกลิ่นอย่างดี หนึ่งในนั้นลงไปดึงถังขึ้นมาไว้บนศาลาแล้วเปิดฝาออกช้าๆ แม้จะเตรียมใจไว้บ้างแล้ว เอกก็ยังรู้สึกเหมือนอากาศทั้งหมดหยุดนิ่ง เมื่อพลาสติกสีดำเปียกชื้นที่ห่ออยู่ในถังค่อยๆถูกเปิดออก และสิ่งที่อยู่ข้างในคือร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง สภาพเริ่มเน่าเปื่อย แต่ยังพอมีเค้าใบหน้า ผมยาวเปียกปอนพันกันยุ่ง ใบหน้าถูกพลิกให้นอนตะแคง ดวงตาเหมือนยังหลับอยู่ ไม่มีใครพูดอะไรไปพักใหญ่ นอกจากเสียงแมลงวัน และเสียงลมหวิวจากแม่น้ำ ตำรวจบอกว่าจะส่งศพไปชันสูตร และต้องรอการพิสูจน์อัตลักษณ์อย่างละเอียด คุณเอกเจอถังนี้ได้ยังไงครับ ตำรวจหนุ่มคนหนึ่งถาม พลางจดบันทึกลงในสมุดเล่มเล็ก เอกกลืนน้ำลายก่อนตอบเสียงเบา ผมได้ยินเสียงแปลกๆมาหลายคืนแล้วครับ แล้วก็มีกลิ่นเหม็นคล้ายๆกลิ่นเน่าลอยมาทุกคืน เวลาตีสามพอดี ตำรวจอีกคนเงยหน้าขึ้นมาเล็กน้อย สีหน้าครุ่นคิด แล้วเคยมีใครมาแถวนี้บ้างไหมครับ คนแปลกหน้า คนผ่านมา หรืออะไรผิดปกติ ไม่มีเลยครับ ที่นี่ค่อนข้างเงียบ ผมอยู่กับแม่สองคน เอกนิ่งไปครู่หนึ่ง แล้วพูดต่อ เมื่อคืนผมฝันถึงผู้หญิงคนหนึ่ง เธอนั่งอยู่ตรงนี้เลยครับ ตรงปลายศาลา เหมือนขอความช่วยเหลือ ตำรวจทั้งสองหันมามองหน้ากัน แต่ไม่พูดอะไรเพิ่มเติม คนหนึ่งพยักหน้าเบาๆ ก่อนหันไปโทรวิทยุเรียกเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน เมื่อเอกเดินกลับเข้าบ้าน แม่ของเขานั่งอยู่บนโซฟา ท่าทีสงบแต่ดวงตาดูสับสน เสียงรถตำรวจเหรอลูก เกิดอะไรขึ้นเหรอ เอกนั่งลงข้างแม่ จับมือเธอไว้แน่นอย่างไม่รู้ตัวแล้วพูดขึ้นเบาๆ แม่ที่ศาลามีคนตายครับอยู่ในถังสีฟ้า แม่เงียบไปนานมากก่อนจะพูดช้าๆ แม่เคยฝันถึงผู้หญิงคนหนึ่ง เธอยืนเปียกน้ำอยู่ริมน้ำ พูดว่าหนูหนาว แม่คิดว่าแม่คิดไปเอง เอกนิ่งอึ้ง ไม่กล้าตอบอะไร นอกจากกอดมือแม่แน่นขึ้นอีกเล็กน้อย พลางหันไปมองถังสีฟ้าใบเดิมที่ตอนนี้กลายเป็นหลักฐานของบางสิ่งที่ตามหลอกหลอนเขามาทุกค่ำคืน เสียงกึกๆกลิ่นเน่า ฝันซ้ำๆที่เขาคิดว่าอาจเป็นเพียงจินตนาการของคนอยู่คนเดียวมานาน ตอนนี้เขารู้แล้วว่าทุกอย่างเป็นของจริง ศพหญิงสาวในถังสีฟ้าถูกส่งไปชันสูตรที่โรงพยาบาลประจำจังหวัด รายงานเบื้องต้นระบุว่าอายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี สภาพเนื้อเปื่อยพอสมควร แต่ยังคงมีร่องรอยของการถูกพันธนาการ และพบเศษผ้าเนื้อบางแนบแน่นกับข้อมือ คาดว่าเป็นเสื้อผ้าชิ้นหนึ่งของเธอเอง เจ้าหน้าที่ไม่สามารถระบุตัวตนจากลายนิ้วมือได้ เพราะถูกทำลายอย่างตั้งใจ แต่ยังมีความหวังจากร่องรอยทางทันตกรรม ขณะรอผลตรวจ เอกกลับฝันอีกครั้ง ครั้งนี้เขาไม่ได้อยู่ที่ศาลา แต่ยืนอยู่ในบ้าน ริมหน้าต่างที่หันไปทางแม่น้ำ หญิงสาวในฝันปรากฏตัวอีกครั้ง เธอสวมเสื้อคลุมเปียกชื้น ผมยาวแนบกับใบหน้า ดวงตาคล้ายจะร่ำไห้ เธอยืนอยู่กลางสายฝน พูดประโยคเดิมซ้ำๆ หนูไม่ควรรักเขาเลย หนูไม่ควรรักเขาเลย เสียงนั้นไม่ได้กรีดร้อง แต่เบาเหมือนเสียงลมหายใจ กระซิบซ้ำๆ จนเขาสะดุ้งตื่นกลางดึก เช้าวันต่อมา เจ้าหน้าที่โทรมาหาเอก แจ้งข่าวว่าตรวจสอบประวัติทันตกรรมจากคลินิกเอกชนหลายแห่งในตัวจังหวัด พบว่าตรงกับหญิงสาวชื่อกมลวรรณรัตนชัย อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี มีประวัติหายตัวไปเมื่อ ห้า วันก่อน และครอบครัวได้แจ้งความไว้ เอกค้นชื่อในอินเทอร์เน็ต พบภาพของเธอใน เฟซบุ๊ก ใบหน้าในภาพตรงกับใบหน้าที่เขาเห็นในฝันอย่างน่าประหลาด แม้ภาพในชีวิตจริงจะดูสดใสกว่า แต่แววตาคือสิ่งที่เขาจำได้แม่นยำ การสืบสวนเริ่มขยายวงกว้าง ทีมเจ้าหน้าที่ไล่เรียงไทม์ไลน์จากวันที่เธอหายตัว พบว่ากมลวรรณมีความสัมพันธ์ลับกับชายวัยกลางคนคนหนึ่ง ซึ่งมีครอบครัวอยู่แล้ว กล้องวงจรปิดจากร้านสะดวกซื้อในตัวเมือง แสดงให้เห็นว่า ทั้งสองเคยมาซื้อของด้วยกันก่อนวันหายตัวได้ไม่นาน และจากการสืบเสาะ ชายคนดังกล่าวมีบ้านไม้เก่าริมแม่น้ำห่างจากบ้านเอกเพียง ห้า กิโลเมตร ตำรวจขอหมายค้นและเมื่อไปถึงบ้านหลังนั้น พบคราบเลือดเก่าบริเวณพื้นครัวที่ถูกล้างไม่หมด กลิ่นน้ำยาฟอกขาวแรงจนผิดสังเกต ภรรยาของชายคนนั้นให้การว่าเคยสงสัยว่าสามีมีคนอื่น แต่ไม่คิดว่าเรื่องจะรุนแรงถึงขั้นฆาตกรรม และในคืนที่ภรรยาออกไปเยี่ยมแม่ต่างอำเภอ ชายคนนั้นอยู่บ้านคนเดียว ภายใต้แรงกดดันจากพยานหลักฐาน ชายคนนั้นยอมรับสารภาพว่าทะเลาะกันอย่างรุนแรงในคืนนั้น เพราะกมลวรรณพูดถึงเรื่องอนาคต และทวงสัญญาที่เขาให้ไว้ เขาอ้างว่าเผลอพลั้งมือก่อนตัดสินใจห่อร่างของเธอใส่ถัง แล้วลากมาทิ้งลงแม่น้ำในช่วงตีสาม เวลาที่เขาคิดว่าไม่มีใครเห็น แต่บางสิ่งกลับไม่ยอมปล่อยเรื่องนี้ให้เงียบไปง่ายๆ เสียงกึกๆ ฝันซ้ำๆ กลิ่นแปลกๆ ทั้งหมดนั้นอาจเป็นเสียงของวิญญาณที่อยากให้ความจริงเปิดเผย ข่าวการจับกุมและรับสารภาพของชายผู้ก่อเหตุ แพร่กระจายไปทั่วทั้งตำบล แม้ไม่มีใครอยากเชื่อว่าคนธรรมดาในชุมชนที่ดูสงบสุขจะก่อคดีอำมหิตเช่นนี้ได้ แต่หลักฐานทุกอย่างแน่นหนาเกินจะปฏิเสธ บ้านเรือนริมแม่น้ำต่างพากันพูดถึงเรื่องนี้ บางคนลือว่าได้ยินเสียงร้องไห้ในคืนก่อนที่ศพจะถูกพบ บางคนว่าศาลาริมน้ำไม่เคยน่ากลัวเท่านี้มาก่อน เด็กๆถูกห้ามไม่ให้เล่นใกล้ริมน้ำ ผู้ใหญ่เองก็หลีกเลี่ยงการเดินผ่านในยามค่ำคืน เอกกลับมานั่งที่ศาลาอีกครั้ง ในเย็นวันหนึ่ง ลมจากแม่น้ำพัดเอื่อย เสียงใบไม้ไหวเบาๆ เขามองแสงเย็นตกกระทบผิวน้ำอย่างเงียบงัน ในใจไม่ได้รู้สึกโล่งเสียทีเดียว แต่กลับสงบเหมือนคลื่นที่เพิ่งพัดผ่านฝั่ง เขาหยิบสมุดบันทึกเล่มเดิมขึ้นมาเปิดดู ลายมือที่จดเวลาตีสาม เสียง กลิ่น และความฝันเหล่านั้นยังอยู่ครบ ทุกหน้าเป็นพยานว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องที่เขาคิดไปเอง แม่เดินมานั่งข้างเขาช้าๆ เธอไม่ได้พูดอะไร แค่ยื่นกล่องข้าวเล็กๆมาให้ อากาศเย็นๆแบบนี้กินของร้อนหน่อยดีไหมลูก เอกพยักหน้ารับมาโดยไม่พูด เขารู้สึกถึงบางสิ่งที่เปลี่ยนไป แม้ศาลาจะยังเป็นศาลาเดิม เสาไม้เดิม ผักตบเดิม แต่บรรยากาศไม่เหมือนเดิม แม่เขาเอ่ยเบาๆ แม่เชื่อไหมว่าวิญญาณเขามีอยู่จริง แม่เงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบเสียงแผ่ว แม่ไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าวิญญาณหรือเปล่า แต่บางอย่างในโลกนี้ไม่ได้ต้องการให้เรากลัว เขาแค่ไม่อยากถูกลืม เอกหลับตาอยู่ครู่หนึ่ง แล้วลืมขึ้นช้าๆในแสงเงาสุดท้ายของวัน ก่อนเดินกลับเข้าบ้าน เสียงกึกๆที่เคยได้ยินทุกคืน ไม่ได้กลับมาอีกเลยตั้งแต่คืนนั้น คืนนั้นเอกฝันอีกครั้ง แต่ไม่ใช่ฝันน่ากลัว หญิงสาวนั่งอยู่ตรงปลายศาลา มองแม่น้ำเบื้องหน้า เธอหันมายิ้มบางๆ แล้วพูดเพียงคำเดียวว่าขอบคุณ เขาตื่นขึ้นมาพร้อมเสียงนกร้องยามเช้า รู้สึกเหมือนได้หายใจเต็มปอดเป็นครั้งแรกในรอบหลายสัปดาห์ ตั้งแต่นั้นมาศาลากลับมาสงบ ไม่มีเงา ไม่มีกลิ่น ไม่มีเสียง แต่บางครั้ง ถ้าเงี่ยหูฟังดีๆ ตอนลมพัดจากแม่น้ำ บางทีคุณอาจได้ยินเสียงใบไม้ไหวคล้ายลมหายใจของใครบางคนที่ได้พักแล้ว